ไม่ใช่พรรคภูมิใจไทย
อนุทิน ที่ท่านบอกไม่ใช่ภูมิใจไทยคือมันเกิดขึ้นจริงๆใช่ไหมคะ
ผมไม่รู้ แต่ไม่ใช่พรรคผมแน่นอนเราโหวต
หมดไปแล้ว
รับ 500
แต่ท่านคำนวณแล้วมันจะไม่ได้ปฏิริษีเลยในพรรคท่าน
บัตร 2ใบ เกิดเราได้สสจากเขตมามากกว่าปาร์ตี้ลิสต์นั่นคือความสำเร็จนะ
แต่ท่านไม่ได้เป็นจะไม่ได้เป็นสส
ไม่มีปัญหา
แต่ว่าถ้า
สสจากเขตรับใช้พี่น้องประชาชนได้ใกล้ชิดกว่า
ไม่มีใครไปดีลกับขั้วเพื่อไทยคุณทักษิณนะคะท่านอนุทิน
ไม่ใช่พรรคภูมิใจไทย
แต่ว่า
แต่เราก็มีหลักการของเราอยู่เดี๋ยวรอให้ กระบวนการขั้นตอนมาถึงจุดนั้นก่อน
คือที่ท่านบอกไม่ใช่ภูมิใจไทยคือมันเกิดขึ้นจริงๆใช่ไหมคะ
ผมไม่รู้ แต่ไม่ใช่พรรคผมแน่นอน
ก็คือยืนยันว่าภูมิใจไทยก็คือหารร้อยตามที่มีการ
หาร500สิ
หาร500ตามที่มีการอ่านความเห็นชอบไปแล้วก็ตามที่คุยกันในพรรคร่วม
ก็เรา โหวต
หมดไปแล้ว
รับ 500
แต่ท่านคำนวณแล้วมันจะไม่ได้ปฏิริษีเลยในพรรคท่าน
บัตร 2ใบ
มันจะต้องกลืนเลือดไหมครับท่านเพราะว่าท่านไม่ได้ปฏิริษีเลยพอคำนวณมาจากหาร 500
โอ้โหถ้าเกิดเราได้สสจากเขตมามากกว่าปาร์ตี้ลิสต์นั่นคือความสำเร็จนะ
แต่ท่านไม่ได้เป็นจะไม่ได้เป็นสส
ไม่มีปัญหา
แต่ว่าถ้า
สสจากเขตรับใช้พี่น้องประชาชนได้ใกล้ชิดกว่าสสปาร์ตี้ลิสต์
แต่ในส่วนตัวท่านถ้าท่านจะชิงนายกก็ควรจะเป็นสส
ไม่มีปัญหา ไม่มีกฎข้อนั้น
ไม่กลัวความวุ่นวาย
จะวุ่นวายได้ยังไง
ใช้สูตรเรื่องหาร
ก็
หลังจาก
ทุกอย่างมัน อย่างพรรคของในส่วนของพรรคภูมิใจไทยเนี่ย เราพูดไว้ชัดเจนแล้วว่าเรา พยายามที่จะให้สส จากพื้นที่นะครับได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนมากที่สุด
แปลว่าเน้นสสเขต
ก็ มาเป็นมาโดยตลอด ไม่ใช่เพิ่งเปลี่ยนแปลง
ถ้าพูดถึงความได้เปรียบเสียเปรียบทางการเมืองนะคะการหาร500กับการหาร100
นะ ไม่เคยคิดได้เปรียบเสียเปรียบการเมือง คิดขอให้พี่น้องประชาชนให้ความไว้วางใจ นะครับพอ ได้รับความไว้วางใจจาก ประชาชนเนี่ย ตรงนั้นแหละครับคือจุดที่เราสามารถที่จะพูดกับ ใครก็ได้ที่ จะร่วมงานกับเราว่าเราจะต้องร่วมกันทำงานให้กับ ประชาชนอย่างไร
โอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ